6 นาทีเหรอ <coughs> โอเค สวัสดีครับพรเจริญเครื่องจักรกลนะครับ วันนี้เราก็จัดการที่ภารกิจเราเยอะมากนะครับ ไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลยนะฮะแต่เสร็จแล้วก็สวยดีนะครับ นี่ครับโอ้โหเราก็เลยเปิดคลังเครื่องโบราณครับคิดถึงครับเป็นไงบ้าง ก็วันนี้ก็จะมารีวิวแต่ละตัวนะครับ ตัวนี้นะครับคูโบต้านะครับ AHAL นะครับตัวนี้อลลอยครับน้ำหนักเบารูกลม นะครับ ตัวที่2ครับ คูโบต้า 2L เอ๊ะ 2S 2L 2L นะครับตัวนี้2แรงม้านะครับตัวนี้เป็นวาล์วเดียวนะครับ ตัวนี้อายุประมาณเกือบเกือบ 100 ปี นะครับก็ต้องมี90 ปีอ่ะ โอเคตัวนี้นะครับ ต่อไปตัวที่2นะครับโทฮี ตัวนี้ใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับ70 ปีนะครับ3แรงม้านะครับ โทฮีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไดกินนะครับ ไดกินตัวนี้สีครบเลยนะฮะดูนะฮะ สวยงามนะครับ ไดกินนะครับ ปั๊บนี่ครับไดกินรุ่นอะไรไม่รู้นะครับต่อไปตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบเป็นพิเศษนะฮะ คานามัตสึนะครับ <coughs> 3แรงม้านะครับ 2.5 ถึง 3 แรงม้านะครับ ตัวนี้ครับโอ้โหนิ่งๆเลยครับตัวนี้น่ารักนะครับ เล็กๆมุ้งมิ้งนะครับ ต่อไปตัวที่3นะครับพระเอกของร้านนะครับคูโบต้า AHC นะครับ มีอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้เลย ดูจุกนี่ยังใหม่กิ๊กอยู่เลยนะครับนะไม่มีรอยนะครับ โอเค ต่อไปตัวนี้เป็นคูโบต้า BHB นะครับตัวนี้จองแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นไม้โอ๊กนะครับ เขาทำฐานด้วยไม้โอ๊กนะครับเป็นคนญี่ปุ่นนะครับซื้อต่อเข้ามานะครับ เพจครบกิ๊บเลยครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามารับไปนะครับ ตัวนี้ BHB นะครับยังโสดอยู่นะครับตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ตัวคูโบต้า BHD นะครับตัวใหม่ครับ มีถังด้วย นี่ครับ สีครบนะครับงานญี่ปุ่นนี่จะสีครบอย่างนี้นะครับ งานครบกิ๊บนะครับทุกตัวติดได้นะครับ ทุกตัวสตาร์ทติดได้นะครับ อ้อลืมไปยกเว้นตัวนี้ <laughs> ตัวนี้เป็น National นะครับไม่มีหม้อไฟนะครับ แต่ว่าเป็น มีตับนะครับนี่ เป็นตัวที่มีตับตัวเดียวนะครับที่ผมมีอยู่นะครับ นอกนั้น counterweight นี่จะไม่มีตับนะฮะลองดูนี่นะครับ นี่ครับก็จะไม่มีตับนะครับไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็มีอยู่กี่ตัวเนี่ย นี่ก็เป็นรถ <laughs> เป็นเครื่องโบอันนี้เป็นเครื่องเก่าไม่ใช่เครื่องโบราณ นะตัวนี้ก็มีเครื่องเก่านะครับ ปั๊บมีอยู่กี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะฮะ ไม่ได้เก่าแต่มันไม่ได้เก่าเท่าไหร่แต่ว่าสีสวยมากเลยทองเหลืองยังขึ้นอยู่เลย นะครับตัวนี้เป็นยันม่านะครับดีเซล นะครับยันม่า นี่ครับแล้วก็เปิดคลังให้เราดูนะครับ โอเคเผื่อแก้คิดถึงแก้เหงานะครับ สนใจแบบนี้ทักมาได้ครับ แวบนี่ โอเค